สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะมา อี พี ที่สองนะครับเดี๋ยวขอทบทวนรอบที่แล้วให้ก่อนนะครับ ทบทวนรอบที่แล้วอีกทีเดี๋ยวลืมนะครับตั้งบรรทัดที่หนึ่งนะลาทีเรมีนะครับ ทีเรมี ลาทีเรมี ลาทีเรมีฟามีลาฟาลามีลาทีเรมีฟามีเลฟาลามี โดเรมีซอนมีเลเรมีโดโดเลซอนมีซอนมีเลเรมีโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดโดมีเดโดนมีโดนมีเดโดนมีโดลาซอนลามีซอนลา เลซอนมีลามีซอนเลลาเลโดโดเลซอนมีลามีซอนเลมีโดอ่าแล้วแต่เรานะจะเลมิโดก่อนหรือลามิโดก่อนก็แล้วแต่เรา บางทีเราเล่นเราก็ไม่ได้เป๊ะเนาะต่อไปครับแปดครับลาซอนฟาซอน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 ลาซอนฟามีนะครับลาซอนฟาซอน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 ลาซอนฟามี ลาซอนฟาซอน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 ลาซอนฟามี ตรงเนี้ย <coughs> ฝึกนานหน่อยนะครับทำไมผมฝึกก็ฝึกนานเหมือนกันนะครับฟาจะได้ถ้านิ้วใครยังเพิ่งเริ่มฝึกมันจะแข็งๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไปรีบร้อนค่อยๆนะครับ เก้าครับมีลาโดมิโดเลลาโด ลาก็ไส้กลางนะครับไส้ไส้บนนะครับ ดีดไส้เปล่านะครับมีลาโดมิโดเลลาโดนะครับ ต่อไปสิบครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเป็นมีเป็นซอนซอนนะครับซอนลาโดมิโดเลลาโดนะครับ ซอนลาโดมิโดเลลาโดอ่ะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แรกครับลาซอน อ่าต่อไปครับลูกนี้ก็จะจะยากขึ้นมานิดนึงโดโดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลา เล ครับโดโดเรมีเรมี นะฮะโดโดเรมีเรมีซอน เลซอนเลมีซอนมีลา นะอีกทีนะครับโดโดเรมีเรมีซอนโดโดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลา เล นะครับต่อไปครับสิบสองลา เลทีเลลาเลทีเลลาสิบสามต่อแล้วครับ ลาที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมี สิบสองสิบสามนะครับเอาใหม่นะครับ ลาลาเลทีเลลาลาเลทีเลลาลาที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีซอนมี นะครับ ต่อไปครับสิบสี่ครับเล เลลาโดมิโดเลลาโด ซอนลาโดมิโดเลลาโด ก็เหมือนกันฮะเล เลลาโดโดมิโดเลลาโดซอนลาโดมิโดเลลาโด นะครับสิบหกครับ ซอนซอนนะครับซอนแล้วก็เลมีควบ แล้วก็ขึ้นลูกบนซอนลาซอนมีเลโดเลมีโดอันนี้เล่นควบซ้ายเลยซอนลาซอนมีเล ซอนลาซอนมีเนี่ยไม่ต้องควบนะครับ พอเลค่อยควบ โดเลมิโด มันจะประมาณเนี้ย นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่เดิมครับโดเลโดเลซอนมีละมีซอนเลเลมิโด โดเลซอนมีละมีซอนเลลาเลโด นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ลาซอนฟาซอนครับ ลาซอนฟาซอนลาซอน ซอนลาซอนฟาซอนลาซอน ลาซอนฟามีลาซอนซอน มีโดมิโดเลลาโดซอนโดมิโดเลลาโดโดโดเลมีเลมีโด ประมาณนี้แหละครับไม่ค่อยได้เล่นซองไส้ <laughs> ไม่ค่อยคุ้นกับกับเนี่ยนะฮะกับเฟสแบบสูงๆแล้วนะครับเล่นทีก็ติดนะมือไม่ไปมือเหนียวนะครับ <laughs> มัน เล่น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 ซ้ำไส้พวกนี้จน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 ชินนะครับไอ้เฟสมันจะจะเตี้ยใช่ไหมอันนี้เฟสมันจะสูงบางทีก็ ด้วย เกร็งด้วยนานๆจะเล่นที นะครับมันก็ ติดขัดเหมือนกันนะครับก็อย่างว่านะบางทีพิณบางตัวก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับต้องฝึกให้ชินกับมันไม่งั้นก็บางทีก็เล่นก็ติดติดขัดขัดเหมือนกันนะอย่างผมบางทีผมก็ไล่ไม่ค่อยลื่นนะครับอ่าเพราะว่ามัน อ่าเราไม่ค่อยชินกับสรีระสรีระพิณ เนี่ยตรงนี้ต้องต้องฝึกเรื่อยๆครับ บางคนเล่นแค่นี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะจริงแล้วนะครับยังไม่ต้องเก็บทุกลูก แต่นี้ผมอยากจะให้เล่นแล้วก็คืออยากให้เก็บไปเลยสมัยก่อนพอก็เล่นอย่างเงี้ยพอเล่นแล้วพอเรามาเล่นแบบเก็บมันใช้เวลานานมากครับฟ้าเราจะได้ผมโอ้นานมากนะนี่ครับฟ้าจะเก็บได้นะครับมือเรามันก็จะไม่ชินมันจะไปชินครั้งแรกที่เราฝึกกับเพื่อนๆสังเกตนะเวลาเราเล่นพิณถ้าเราสมมติเราดีดผิดหรือว่าเราฝึกเป็นแบบไหนตั้งแต่แรกมันจะเป็นแบบนั้นมันจะจำไปเลยครับแล้วยากมากที่จะกลับมามาปรับเปลี่ยนตรงจุดๆนั้นนะครับ นะ ตรงเนี้ย จริงแล้วก็ลากแล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับจังหวะเราจะลากให้มันครบห้องหรือเราจะลากครึ่งห้องเรื่องไงก็แล้วแต่เรานะครับ มันขึ้นขึ้นอยู่กับเรานะครับบางทีก็อาจจะแค่ตีตีไม่ต้องลากก็ได้ มันก็มันก็แล้วแต่จะแต่ดีไซน์นะครับแล้วแต่ความถนัดด้วยนะครับมันก็ก็ไม่ผิดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ